ครับสวัสดีครับ วันนี้พบกับสิทธิศักดิ์168 พยากรณ์แฟนเพจนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมาพยากรณ์ ในส่วนของสัญลักษณ์นะครับ ที่เป็นรูปดาวนะครับ บนที่ราบอังคารนะครับ ที่ราบอังคารก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับ จุดที่ต่ำที่สุดของฝ่ามือเราเนี่ยแหละนะครับ เขาเรียกว่าที่ราบอังคารนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็มาดูในส่วนของเส้นหลักก่อนนะครับ เส้นหลักในมือของเรานะครับ ก็จะมีอยู่ 3 เส้นนะครับ เส้นแรกนะครับก็จะเป็นเส้นชีวิตนะครับ เส้นที่2นะครับ เส้นสมองนะครับ เส้นที่3นะครับ ก็จะเป็นเส้นจิตใจนะครับ ก็ เส้นแรกนะครับ เส้นชีวิตนะครับ ก็จะอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนะครับ นิ้วชี้ลากผ่านลงมานะครับ ตัวนี้นะครับ ลากผ่านลงมานะครับ เส้นนี้นะครับ บางคนอาจจะถามว่า เส้นชีวิตนี่ ถ้าสมมุติว่าชีวิตเรานะครับ เส้นชีวิตขาดจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่า ถ้าเส้นชีวิตขาดนะครับ สมมุตินะครับ ก็จะเป็นช่วงชีวิตดังกล่าวนะครับของท่านนะครับ ก็จะอาจจะเกิดประสบอุบัติเหตุนะครับ ก็ถึงขั้นเลือดตกยางออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นช่วงที่ขาดนะครับ เราดูยังไงก็คือในส่วนของช่วงแรกนะครับ ชีวิตที่เราเกิดมานะครับ จนถึงบั้นปลายนะครับ 60 ปีนะครับ ครึ่งหนึ่งก็จะเป็น 30 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพยากรณ์ ในช่วงของชีวิตมนุษย์นะครับ ในส่วนของพยากรณ์ลายมือนะครับ เส้นที่2นะครับ ก็จะเป็นเส้นสมองนะครับ เส้นสมองยิ่งยาวนะครับ ยิ่งดีนะครับ บุคคลคนนั้นก็จะมี ปฏิภาณไหวพริบนะครับ มีความคิดความอ่านที่ดีนะครับ ยิ่งเส้นบางนะครับ ก็จะเป็นคน สมองเฉียบคมนะครับ เฉียบแหลมในการคิดนะครับ ถ้าสมมติว่าเส้นสมองสั้นนะครับ หรือมีเกาะ ก็จะมีปัญหาเรื่องของสมองนะครับ เป็นโรคเกี่ยวกับสมองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการพยากรณ์ ในส่วนของเส้นสมองนะครับ หรือบางคนนะครับ อาจจะมีเส้นสมองแตกออกมานะครับ แตกออกมา2แฉกบ้างนะครับ3แฉกบ้าง วิ่งมาทางเนินพุทธบ้างนะครับ ตัวนี้ถ้าแตกยิ่งดีนะครับ ถ้าแตก2เส้นนะครับ อันนี้ก็พยากรณ์ว่าในส่วนของตัวท่านนะครับ หรือเจ้าของลายมือนะครับ ก็จะ มีความสามารถมากกว่า2อย่างขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็จะ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ในส่วนของเส้นแตกนะครับ เส้นสมอง หรือแตกเป็น V Victory นะครับ ก็คือถ้าเป็นลักษณะของตัว ที่แตกเป็นตัว V ก็ยิ่งดีนะครับ เส้นต่อมานะครับก็จะเป็นเส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับ เส้นนี้นะครับก็จะอยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับ ก็จะวิ่งมาเรื่อยๆนะครับ บางคนก็จะหยุดอยู่ที่ เนินเสานะครับ ถ้าเนินเสาก็จะไม่ค่อยดีนะครับ ความคิดความอ่านนะครับของบุคคลคนนั้น ก็จะออกไปในแนวเห็นแก่ตัวนิดนึงนะครับ ถ้าวิ่งมาจนถึงเนินพฤหัสนะครับ แล้วก็มาหยุดอยู่ตรงเนินพฤหัส อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ก็รู้เขารู้เรานะครับ รู้ใจเขาใจเราอะไรประมาณนี้แหละเส้นใจนะครับ ถ้าสมมติว่าลักษณะของท่านนะครับ เส้นใจเป็นเกาะหรือแตกนะครับ ความอบอุ่นในช่วงนั้นของชีวิตของท่านนะครับ ก็จะไม่ค่อยอบอุ่นเท่าไหร่นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาพยากรณ์นะครับ เส้นในส่วนของ ดาวนะครับ สัญลักษณ์รูปดาวนะครับ ที่อยู่ <coughs> ที่ราบนะครับอังคารนะครับ ที่ราบอังคารก็คือ เป็นอยู่กึ่งกลางของฝ่ามือนี่แหละนะครับเขาเรียกว่าที่ราบอังคารนะครับ ถ้าใครมีนะครับจะเป็นยังไงนะครับ ก็อันนี้สมมุตินะครับ เป็นลักษณะรูปดาวนะครับ เป็นอย่างนี้ บุคคลนะครับที่มีสัญลักษณ์นะครับ รูปดาวนะครับ ที่ราบอังคารนะครับ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นเส้นนะครับ ถือว่าเป็นเส้นที่ไม่ดีเลยนะครับ ตรงที่ราบอังคารเนี่ย บุคคลคนนั้นนะครับ อาจจะมีความประมาทนะครับเลินเล่อนะครับ อาจจะเป็นคนที่ขาดความรอบคอบนะครับไต่ตองนะครับในการคิดนะครับ หรือ ตัดสินใจไปแล้วนะครับ มาเสียใจภายหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นนะครับแรกที่เราพยากรณ์ ในเส้นในส่วนของ สัญลักษณ์รูปดาวนะครับ หรือพยากรณ์ในสิ่งที่ ไม่ดีนะครับในส่วนของลายมือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นถือว่าเป็นเส้นที่ไม่ดีในลายมือของท่านนะครับ อันนี้ก็ จะเห็นได้ว่าในส่วนของ เขาเรียกว่าอุ้งมือใช่ไหมครับ อุ้งมือเวลาเราโยนอย่างเงี้ย อันนี้ก็เขาเรียกว่าที่ราบอังคารก็คือที่ราบลุ่มนะครับเอาง่ายๆนะครับ ที่ราบอังคารก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละ แต่ถ้ามีลักษณะนี้นะครับ ก็จะพยากรณ์ว่าไม่ดีหรือไม่ค่อยดี ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ สัญลักษณ์กากบาทนะครับ หรือสัญลักษณ์รูปดาวนะครับ ที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือก็ถือว่าไม่ดีนะครับ ก็จะเป็นคนที่ประมาทเลินเล่อนะครับ ขาดความรอบคอบในการคิดวิเคราะห์ไต่ตองนะครับ จน ภายหลังนะครับ ต้องมาเสียใจในภายหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นอีกเส้นหนึ่งในการ ในส่วนของการพยากรณ์นะครับ ในส่วนของสัญลักษณ์รูปดาวนะครับ ที่อยู่ที่ราบอังคารนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบนะครับ การนำเสนอ ในส่วนของการพยากรณ์ในส่วนของลายมือนะครับ สัญลักษณ์รูปดาวที่ราบอังคารนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอสวัสดีครับ